การเรียนการสอนมอนเตสซอรี่ของโรงเรียนอนุบาลนิมิตใหม่ เป็นหลักสูตรที่ถูกจัดทำขึ้นมาสำหรับเด็กในระดับชั้นอนุบาล ซึ่งเด็กอนุบาลทุกห้องจะมาทำกิจกรรมที่ห้องมอนเตสซอรี่ บรรยากาศภายในห้องมอนเตสซอรี่จะมีมุมที่หลากหลาย มีอุปกรณ์วางบนชั้น ขนาดที่เด็กมองเห็นและเลือกหยิบจับได้ด้วยตนเอง โดยมีคุณครูทำหน้าที่เป็นผู้แนะนำ มีเวลาสังเกตให้คำแนะนำเด็กๆเป็นรายบุคคล โดยกิจกรรมของมอนเตสซอรี่นั้นจะถูกแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม ได้แก่กลุ่มประสบการณ์ชีวิต กลุ่มประสาทสัมผัส และกลุ่มวิชาการ กิจกรรมกลุ่มประสบการณ์ชีวิตจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน เช่น การเท การตัด การพับ การกวาด การรีด การตอก การผูก การถัก การสาน เป็นต้น ต่อมากิจกรรมกลุ่มมอนเตสซอรี่กลุ่มประสาทสัมผัส ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมประสาทสัมผัสทั้งห้า ได้แก่ การดู การดม การฟัง การชิมรส และการสัมผัสพื้นผิว ตัวอย่างกิจกรรมเช่น กิจกรรมกล่องเทียบเสียง จะเป็นกิจกรรมที่ต้องขยับกล่องเสียง เพื่อฟังว่าเสียงนั้นเหมือนกันหรือไม่ สุดท้าย กิจกรรมวิชาการ เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ทางภาษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ และศาสนา จริยธรรมในการปฏิบัติ เป็นต้น จุดประสงค์ของห้องเรียนมอนเตสซอรี่ ต้องการที่จะให้เด็กได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ จากการลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง ตามความสนใจอย่างอิสระ ให้เด็กได้เรียนรู้จากอุปกรณ์ที่เป็นของจริง เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็ก และทักษะพื้นฐานในด้านต่างๆ อีกทั้งยังช่วยฝึกให้เด็กได้มีสมาธิจดจ่อต่อการปฏิบัติกิจกรรมด้วย สิ่งที่เด็กจะได้รับจากห้องมอนเตสซอรี่ คือประสบการณ์จริงที่ตนเองได้ลงมือปฏิบัติ ได้รับการส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน โดยด้านร่างกาย เด็กจะได้เคลื่อนไหวผ่านการเดิน การทรงตัวในการยกฐานอุปกรณ์ การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการหยิบจับอุปกรณ์ ด้านอารมณ์และจิตใจ เด็กสามารถแสดงออกผ่านผลงานศิลปะจากการวาดรูประบายสี ได้เล่าเรื่องในสิ่งที่ตนเองวาด ด้านสังคม ปลูกฝังให้เด็กได้ช่วยเหลือตนเอง จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในประจำวัน การช่วยเหลือผู้อื่น และการรอคอยสิ่งของจากเพื่อนๆ สุดท้าย ด้านสติปัญญา เด็กจะสามารถเรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง รวมถึงการเรียนรู้วิธีการทำกิจกรรมของอุปกรณ์นั้นจากการสาธิตของคุณครู แล้วนำมาปฏิบัติด้วยตนเอง กิจกรรมต่างๆที่ได้กล่าวมาเบื้องต้น เพื่อส่งเสริมและต่อยอด องค์รวมทั้งร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา ส่งเสริมทักษะทางด้านภาษา ไทย จีน อังกฤษ และภาษาท้องถิ่น นั่นคือพม่าอีกด้วย เราให้ความสำคัญในการฝึกให้เด็กๆเป็นคนช่างสังเกต และมีกระบวนการคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รู้จักการทดลอง ติดตาม กิจกรรมเช่นวงจรชีวิต การทดลองต่างๆ และส่งเสริมสุนทรียภาพทางศิลปะ ดนตรี และกีฬา ตามวัย ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนมอนเตสซอรี่ภายในโรงเรียนอนุบาลนิมิตใหม่ ที่เน้นความสุขจากการเรียนรู้ของเด็กๆเป็นสำคัญ การเรียนรู้ที่ถูกคือประสบการณ์แห่งความสุข มาเรียนกับเราโรงเรียนอนุบาลนิมิตใหม่ครับ